แค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้น
เอาอีกแล้ว
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมแหละค่ะอาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบค่ะ
ไม่ได้ถามเรื่องจริงคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนนะพอครั้งที่แล้วเราก็บนไว้เพื่ออยากให้มันประสบความสำเร็จ
เราไม่ได้บนเลยค่ะแต่เบลแค่เหมือนไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าคือละครพรหมลิขิตมี บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วยแล้วเราก็คือเหมือนต้อง คล้ายๆว่าเราได้พูดถึง บุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่ง
ขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะคือโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยคือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะเพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่าจะได้รับการตอบรับตั้งแต่
ขนาดนั้น
EP แรกขนาดนี้อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมาก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสเราคิดถึงก็เหมือนได้ดูละครต่อเลยรวมถึงตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุตานเข้ามาก็จะค่อยๆซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
ก็ไม่รู้เลยเบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี26ตอนอะ
เท่าที่คาดไว้ โอ้โห
โอ้โห
ฉะนั้นคือ
ไม่จบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะฉะนั้นก็บอกอะไรไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะๆเป็นละครที่ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทยทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
หลาย
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะๆค่ะ
หลายคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทั้งทีมงานของทั้งผู้จัดด้วยค่ะที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิงแต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกนี้ที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ้ยก็ขอบคุณค่ะกลัวมากเลยนะกลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริงแต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้สาม character เพราะว่าเบลเล่นเป็นสามตัวว่า
คือมันไม่ เบลว่ามันไม่ค่อยยากนะคะแต่ว่าถ้าคนที่ดูพุตานอาจจะสับสนนิดนึงว่าสรุปแล้วชีเป็นใครชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่าก็
เออ
เราติดตามละกันค่ะ
มีเฉลยใช่ไหม
เราติดตามละกัน
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงๆมึนๆไหมว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะแต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่เพราะว่าเบลกลัวแบบคนไม่เชื่อแต่ว่าเราอ่ะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ปก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำอะค่ะ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้าแต่งแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยกันกับทีมงานทุกคนค่ะแล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้งพี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดีรวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่า เล่นเท่าไหนถึงจะพอดีอันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่เราก็จะไม่ ทำต่อหน้าลูกแต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อพี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของลูกตาเห็นว่าจะมีแบบที่
ฝ่าย
จะมีขี้แมงวันใต้ตา
แมงวัน
แมงวันเนาะ
ค่ะใช่
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่าดีไซน์
วันนี้มา
ก็คือเป็น ดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่าอยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไป แล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีความหมาย
อ่า
อย่างหลายคนก็เลยจำว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนสามค่าตัว
สามตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่ นานแล้วอะค่ะคือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดีอาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหมแต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองค่ะ
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่2 ปีผ่านไปไม่ได้20 ปี
เอ้ย
2 ปีผ่านไป
2 ปีผ่านไปจนไปถึง20มันก็จะมีแบบเวลาที่ไต่ไป
แสดงว่าเราก็ได้สาม
สามคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้นเพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำกันบ้านเป็นแบบ3 เท่าอะค่ะจากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียวอันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะ150 คิว
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่าที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาดมาก
เมื่อคืนมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะมีโฆษณาเบล
ใช่มีแต่เบล
เกิน10
ๆอ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะคุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลัง จากเนี้ยก็ตอนบุกเอก็คือแบบพรีเซนเตอร์มาแบบเยอะมากพอเป็นพรหมลิขิตมีติดต่อเข้ามาอีกเยอะไหมคะ
เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหม
มีเพิ่ม
โอ้
มีเพิ่มค่ะ
บางส่วนไหนเธอยังว่างอยู่หรอ
ต้องรอดูค่ะ
แสดงว่าลูกค้าก็ดิวล่วงหน้ากันไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เกิด
ผลไปได้ไหม
กับผลรายได้กลับมาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ด้วยค่ะ คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอ่ะแล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ
นับได้ไหมอ่ะตอนนี้ซีรีส์รวมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่ตัวแล้วเนี่ย
50
เกิน
บ้าเหรอ
เกินเบลอย่า
ไม่หรอกเกิน
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
มาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอจ้า
ได้เลข 2
ตัวค่ะ
เหลืออีกสองครบ
ตัวถึงหรือยัง
เกิน30
เกิน30
ค่ะ
เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตัวละสมมุติว่า
<laughs> เบลยังทำงานอย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
รับแต่พรีเซนเตอร์ รับแต่พรีเซนเตอร์ไป
ไม่จร
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ิง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
ผู้จัดการไม่อยู่
ย่อยยังไงอ่ะย่อยยังไงแบบว่า
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละ
ผิว
แต่ว่าเบลก็ดูนะเบลไม่ได้แบบรับทุกตัว คือตัวไหนที่มันอาจจะมีความ ทับซ้อน คือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่า
ลายใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไปค่ะ
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ
จาก
ตอนนี้สอง ตอนนี้มีสองที่ตกลงไปแล้ว
ก็คือช่วงละครออนก็จะไม่เห็นโฆษณาคนอื่น
<laughs> เขาก็มีของคนอื่นอยู
ก็คือ่แม่การะเกดฟาดเลือด
เบลว่ามันอาจจะเป็นยุคที่ทุกๆสินค้าใช้พรีเซนเตอร์ด้วยอะค่ะ
ว่า
ก็เลยเป็นโอกาสที่ดี
แต่ก็คือก็ยังไหวอยู่
ได้อยู่ไหวอยู
ตั้งเป้าไว้จะโกยเท่าไหร่ดีครับปีนี้
่ ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละก็อย่างที่บอกแบบเบลโชคดีที่ ทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ย
มีไปเดินสายโปรโมทต่างประเทศด้วยไหมว่ามีแฟนๆต่างประเทศที่ชื่นชอบพรหมลิขิตโอเคมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ค่ะ ความจริงอยากไปมากเลยค่ะแต่ว่าก็ต้องคุยกับช่องก่อนไม่แน่ใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าค่ะ
Lucky in game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
lucky love ล่ะ
ยังไม่อินอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เบรกหน้าเบรกหน้าคว่ำเลย
เบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า lucky in game แต่ว่าอาจจะไม่ lucky love
มันต้อง เชื่อแล้วแหม
อ๋อ แต่ happy นะ
มันจริงใช่ไหม
เบล เบลไม่รู้นะแต่ว่าเบลก็ชิวๆอ่ะโอ้เพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดีถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
อืม <laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
แล้วจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิวๆเลยค่ะก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละดูทรงแล้วจากอายุอานามอะไรนะ
แม่บอกว่า หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้ว หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่
แต่ว่าก็เร่งๆอยู่แอบไกลๆเร่งๆอยู่ว่ามันก็ต้อง
แม่เบลไม่เร่งหรอกแต่ว่าเบลอะก็ เอออายุเท่านี้แล้วมันก็ต้องคงจะแบบได้อีกไม่นานอย่างเงี้ย
จริงๆเบลมองยัง
นี่
ไม่จริงหรอกไม่จริง
ไงบ้าง
เบลไอเบลหันมาทางนี้ค่ะ
หรอกคือ
จริงๆเบลมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปรับขวัญหลานเรา
เออ
ลูกเราเลยนะ
เออ
จริงคือแบบเพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอะ
เออ
เออ
แสดงว่าถ้า
แต่เบลเอาจริงเบลเห็นเพื่อนๆอะมีลูกอะเขาก็เหนื่อยกันมากๆเลยนะจนเบลเห็นแล้วเบลยังลังเลเลยว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเนี้ยก็ดีแล้ว
เอา
เอ้า
คุยเป็นลางเหรอ
ทำไมอยู่ดีมันมีความคิดว่าจะมีหรือไม่มีหรือว่ามัน มีความกังวลขึ้นมา
คือก่อนตอนเด็กๆก็มีความฝันมาตลอดแหละเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราเองอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้รู้รายละเอียด detail ไงว่าการที่จะเลี้ยงคนคนนึงมามันขนาดไหนแต่ว่าเราข้าม step ก่อนไหม
อ่า
อันเนี้ยมันข้าม step ไปนะ
ไปไกลแล้ว
ให้มีแฟนก่อน
ต้องหาคนข้างกายก่อนค่ะ
แสดงว่าไปทำบุญนี่คือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่เริ่ม
มี
ลองแล้ว
ขอแล้ว
พระแม่ลักษมียัง
ลองยัง
ไอโทรไหมไอโทรพ่อแม่รัศมี
พระแม่ลักษมี
ไอโทรแล้ว
เราอยู่
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
ไม่มี
เอาเธอไม่เอาเบาอยู่บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้
อ๋อ เออ
0405เด้อ
ไม่รู้ไงตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
หน้าตา
แล้วก็ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเคไปเลยจริงๆค่ะก็ไอโทรพาแม่แล้วต่อคิวอยู่
ขอไหมคะว่า ขอภายในเท่าไหร่
ระยะเวลา
ต้องบอกด้วยเหรอ
ระยะเวลา
เบลเธอไม่ทำกันบ้านเลยเธอไม่
เราบอก
เราไม่ได้บอกเวลาเลย
ทำกันบ้าน
อาจจะ10 ปีข้างหน้า
อ๋อเบล
<laughs> เราเล่นค่ะ
รอไหมพี่แจ๊ค ปี
ว่าเร็วๆนี้แหละเบล
เออ
สาธุค่ะ
มันอาจจะมีคนมาแต่เบลอาจจะแบบไม่ได้มองเขาหรือเปล่า
หรือเบลกังวลไหมด้วยความที่เป็นเบลล่าด้วยแต่ก็รู้สึกว่า
ถ้าจะมีรักครั้งใหม่
เบลว่าคนอื่นกังวลในจุดนี้มากกว่าเบลอีก
เหมือนคาดหวังว่าคนที่จะมาคู่เราต้องอะไรยังไง
เป็นยังไง
เออซึ่งเราไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะแต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเลยเหรอเบล
เริ่มแนะนำ
เพื่อนสองคน
เพื่อนเลิกแนะนำไปแล้วค่ะเรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
เสียดายไหมเสียดายไหม
ทำไมต้องทำสีหน้าขนาดนั้นด้วย
ไม่เสียดายหรอกเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
แต่คนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ลุ้นได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงพี่ถามเลย
แต่ว่าในละครอะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยมาเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
ก็ขำๆดีค่ะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนอะ
นั่นก็นะ
เออ
มีหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วยแล้วเราก็มามองหน้ากันว่าแก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเดีย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เปิดเรื่องก็ไม่สดแล้วไง
ใช่ค่ะก็ให้เขานำไปก่อน
การที่มี
ไงอุ้ย
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะเป็นจันทร์อังคารพุธนะคะสัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
เร็วถ่าย
ใช่ค่ะถอยหลังไหม
อ่ะได้กล้องนี้นะคะ แป๊บนึงนะลูก โอเคกล้องนี้นะคะ